ศรีลังกากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกสายตาจากแฟนบอลทั่วเอเชียจับจ้อง เพราะก่อนจะลงสนามพบกับทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องที่ถูกมองว่ามีเดิมพันแห่งศักดิ์ศรี พวกเขากลับกลายเป็นทีมที่มีข่าวสะเทือนวงการ เมื่อเกิดกรณี โอนเดือด ภายในทีมระหว่างผู้เล่นและสโมสรต้นสังกัด จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงในประเทศ การโอนตัวของผู้เล่นตัวหลักสามรายในช่วงก่อนเกมไม่กี่วันกลายเป็นชนวนที่ทำให้บรรยากาศในแคมป์ศรีลังกาไม่เหมือนเดิม เสียงลือหนาหูว่าเบื้องหลังการย้ายทีมนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีการขับเคลื่อนจากเบื้องบนของสมาคมฟุตบอลศรีลังกาเอง เพื่อหวังเสริมศักยภาพและดึงเงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์รายใหม่ ทำให้สถานการณ์ยิ่งเดือดเข้าไปใหญ่ ในขณะที่ทีมชาติศรีลังกากำลังเจอกับปัญหาภายใน ทีมชาติไทยกลับเตรียมตัวอย่างมั่นใจ ภายใต้การนำของโค้ชรุ่นใหม่ที่กล้าใช้ผู้เล่นดาวรุ่งผสมกับรุ่นเก่า การซ้อมเข้มในแคมป์เกียรติธานีเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่ทุกคนรู้ดีว่าแม้ชื่อชั้นของไทยจะเหนือกว่า แต่ศรีลังกาไม่ใช่ทีมที่ควรมองข้าม โดยเฉพาะเมื่อพวกเขากำลังเดือดจากสถานการณ์ภายในทีมที่เจอกับแรงกดดันบางครั้งกลับมีแรงผลักดันมหาศาลเพื่อพิสูจน์ตัวเองในสนามจริง ชื่อของแตงโมหนึ่งในกองกลางตัวรุกของทีมชาติไทย กลับมาสร้างกระแสอีกครั้งหลังจากหายจากทีมชาติไปนานหลายเดือน เขากลับมาพร้อมสภาพร่างกายที่สมบูรณ์และจิตใจที่มุ่งมั่นมากกว่าเดิม การที่โค้ชประกาศว่าแตงโมจะลงสนามแน่นอนในเกมนี้ กลายเป็นประเด็นใหญ่ในหมู่แฟนบอล เพราะแฟนๆต่างรอคอยจะเห็นลีลาการลากเลื้อยและการจ่ายบอลทะลุช่องของเขาอีกครั้ง ส่วนทางด้านปิยะพงษ์ตำนานศูนย์หน้าทีมชาติไทยผู้เคยยิงประตูประวัติศาสตร์ในเอเชียนเกม ก็ถูกเชิญให้มาร่วมงานอุ่นเครื่องนี้ในฐานะที่ปรึกษาและเป็นคนยิงเปิดสนามในกิจกรรมพิเศษก่อนเริ่มเกม ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการส่งต่อพลังจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ ก่อนวันแข่งขันจะมาถึงข่าวการโอนตัวผู้เล่นศรีลังกายังคงร้อนแรงต่อเนื่อง มีการเปิดเผยจากสื่อท้องถิ่นว่าผู้เล่นอย่างคามิน รานาทุงอกากัปตันทีมได้ถูกโอนย้ายจากสโมสรเก่ามาสู่สโมสรในลีกของกาตาร์ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเพื่อนร่วมทีม เพราะพวกเขามองว่าการตัดสินใจนี้เกิดขึ้นโดยไม่ได้คำนึงถึงความพร้อมของทีมชาติ ขณะเดียวกันผู้จัดการทีมศรีลังกาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทุกอย่างเป็นไปตามข้อตกลง และการย้ายทีมไม่กระทบต่อสมาธิของผู้เล่นในการเจอกับไทย แต่จากบรรยากาศที่สนามซ้อมกลับมีภาพที่นักเตะบางคนไม่ร่วมฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ มีการแยกซ้อมเฉพาะกลุ่มทำให้ข่าวลือเรื่องความแตกแยกในทีมเริ่มได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วทั้งประเทศ ตรงกันข้ามทีมชาติไทยกลับอยู่ในช่วงมั่นใจสูงสุด หลังจากเกมก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งเอาชนะเวียดนามไปได้ สองถึงศูนย์ ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมเกมรุกดูหลากหลายการครองบอลเป็นระบบและจังหวะเข้าทำเฉียบคมการกลับมาของแตงโมในเกมนี้จึงถูกมองว่าเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายที่จะทำให้ทีมไทยสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เขามีความสามารถพิเศษในการสร้างสรรค์เกมจากกลางสนาม สามารถพลิกเกมได้ในพริบตาและยังมีความสัมพันธ์ที่ดีในสนามกับกองหน้าอย่างสุภชัยและธีรศิลป์ ค่ำคืนก่อนการแข่งขันฝนโปรยปรายลงมาบางเบาเหนือสนามศุภชลาศัย บรรยากาศเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง แฟนบอลศรีลังกาเดินทางมาด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำกว่า สามร้อย ชีวิตเพื่อมาเชียร์ทีมรักของพวกเขาแม้จะเป็นทีมรองบ่อนแต่เสียงกลองและเสียงเชียร์ของพวกเขาไม่แพ้ใคร ในอีกฟากหนึ่งแฟนบอลไทยต่างรวมตัวกันอย่างคึกคัก มีการชูป้าย แตงโมกลับมาแล้วพร้อมธงชาติขนาดใหญ่ที่โบกสะบัดเหนืออัฒจันทร์ บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยพลัง เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นทันทีที่บอลถูกส่งจากกลางสนามไทยพยายามครองเกมตั้งแต่ต้นแตงโมเริ่มโชว์ฟอร์มตั้งแต่ช่วง ห้า นาทีแรกเขาแตะบอลหนีผู้เล่นศรีลังกาสองคนก่อนจ่ายทะลุให้สุภชัยได้ยิงแต่ติดเซฟ การเคลื่อนไหวของเขาทำให้เกมรุกของไทยมีชีวิตชีวามากขึ้นฝั่งศรีลังกาพยายามใช้การเพรสซิ่งสูงเพื่อขัดจังหวะ แต่ดูเหมือนจะทำได้เพียงแค่กดดัน ยังไม่สามารถตัดบอลจากแดนกลางของไทยได้ นาทีที่ ยี่สิบสาม เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อกองหลังศรีลังกาสกัดพลาด บอลกระเด้งมาเข้าทางธีรศิลป์ที่ยกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงาม เสียงเฮสนั่นทั้งสนามไทยขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ แฟนบอลศรีลังกานิ่งเงียบแต่ผู้เล่นของพวกเขากลับมีแววตาที่มุ่งมั่นยิ่งกว่าเดิม พวกเขาเริ่มเล่นหนักขึ้นเข้าปะทะแรงและพยายามใช้ความแข็งแกร่งทางกายภาพเข้าสู้ เกมเริ่มดูเดือดตามชื่อข่าว โอนเดือดจริงๆ การเข้าปะทะของผู้เล่นศรีลังกาหลายครั้งทำให้ผู้ตัดสินต้องแจกใบเหลืองถึงสามใบในครึ่งแรก ในช่วงท้ายครึ่งแรกไทยมีโอกาสอีกครั้งจากจังหวะที่แตงโมลากบอลจากริมเส้นขวาแล้วเปิดเข้ากลาง บอลลอยไปตกตรงเท้าของสุพนัทที่ยิงเต็มข้อชนคาน เสียงอื้ออึงเต็มสนามแตงโมแสดงสีหน้าเสียดายอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะหันไปปรบมือให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม เกมจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ หนึ่งถึงศูนย์ แต่แฟนบอลรู้ดีว่านี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังศรีลังกากลับมาด้วยความดุดันพวกเขาปรับแท็กติกจาก สี่ สี่ สอง มาเป็น สี่ สาม สาม เน้นเกมรุกจากริมเส้นและลูกกลางอากาศ นาทีที่ ห้าสิบสี่ พวกเขาได้ประตูตีเสมอจากลูกโหม่งของรานาทุงอกากัปตันทีมที่เพิ่งมีข่าวโอนย้าย สะท้อนให้เห็นว่าแม้จะมีข่าวลือรอบตัว แต่ในสนามเขายังทุ่มเทเต็มที่สกอร์กลับมาเท่ากัน หนึ่งถึงหนึ่ง ความเดือดเริ่มพุ่งถึงขีดสุดเสียงเชียร์จากแฟนบอลทั้งสองฝั่งดังไม่หยุด แตงโมเริ่มถูกประกบแน่นขึ้นแต่เขายังคงสร้างความปั่นป่วนได้ทุกครั้งที่ได้บอล นาทีที่ หกสิบเจ็ด เขาโชว์ลีลาล็อกหลบคู่แข่งสามคนก่อนจะจ่ายทะลุให้ธีรศิลป์หลุดไปยิงจ่อๆแต่ผู้รักษาประตูศรีลังกาพุ่งปัดได้อย่างเหลือเชื่อ เกมเริ่มเปิดแลกไทยบุกศรีลังกาส่วนทุกครั้งที่บอลถูกส่งไปข้างหน้า เสียงเฮดังสลับกันไปมาเหมือนคลื่นในสนาม และในที่สุดนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า แตงโมก็กลายเป็นพระเอกเขาได้บอลจากจังหวะโต้กลับเร็ว ล็อกหลบกองหลังแล้วซัดด้วยซ้ายเต็มข้อบอลพุ่งเสียบเสาแรกอย่างงดงามไทยขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง สนามแทบระเบิดแฟนบอลตะโกนชื่อเขาดังกึกก้อง แตงโม แตงโม น้ำตาแห่งความดีใจไหลออกจากดวงตาของเขา มันคือการกลับมาที่ยิ่งใหญ่หลังจากต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บและคำวิจารณ์มากมาย ช่วงท้ายเกมปิยพงษ์ซึ่งนั่งอยู่ข้างสนามในฐานะที่ปรึกษายืนขึ้นพร้อมรอยยิ้มภาพของเขาที่เคยยิงประตูให้ทีมชาติเมื่อหลายสิบปีก่อนเหมือนย้อนกลับมาในใจของแฟนบอล ทุกคนรู้ว่าจิตวิญญาณของทีมชาติไทยยังไม่เคยหายไป เกมจบลงด้วยชัยชนะของไทย สองถึงหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือพลังใจและความสามัคคีที่ทีมไทยแสดงให้เห็น หลังจบเกมโค้ชศรีลังกาออกมายอมรับว่าทีมของเขาเล่นเต็มที่แล้วแต่ยังมีปัญหาภายในที่ต้องแก้ไข เขากล่าวว่าเราต้องเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ วันนี้ไทยแสดงให้เห็นถึงความเป็นทีมที่แท้จริง ส่วนเราอาจต้องจัดการเรื่องภายในก่อนจะคิดถึงชัยชนะ ขณะเดียวกันกัปตันรานาทุงอกากล่าวสั้นๆว่า ผมขอโทษแฟนบอลแต่ผมจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ฝั่งไทยแตงโมให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่า ผมแค่อยากขอบคุณทุกคนที่ไม่เคยลืมผม ผมกลับมาเพื่อทีมชาติเพื่อแฟนบอลและเพื่อพิสูจน์ว่าผมยังมีคุณค่าในเสื้อตัวนี้ คำพูดของเขาทำให้แฟนบอลในโซนหลังประตูต่างยืนปรบมือยาวนานกว่า ห้า นาทีโค้ชทีมชาติไทยกล่าวชมลูกทีมว่า พวกเขาไม่ยอมแพ้แม้ในช่วงที่โดนกดดัน เราเล่นด้วยหัวใจและแตงโมคือแรงบันดาลใจให้ทุกคนในทีม ในเช้าวันต่อมาทุกสื่อในประเทศต่างพาดหัวไปในทิศทางเดียวกัน แตงโมคืนชีพยิงชัยเหนือศรีลังกา ส่วนสื่อศรีลังกากลับมีหัวข้อว่า โอนเดือดทำทีมแตกก่อนพ่ายไทยอย่างหวุดหวิด มันกลายเป็นเกมที่มีความหมายมากกว่าผลสกอร์ เพราะมันสะท้อนถึงพลังของความร่วมมือ ความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจในชาติ เกมนี้ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างสองทีม หลังจบการแข่งขันนักเตะศรีลังกาและไทยต่างเดินมาจับมือแลกเสื้อกันอย่างเป็นมิตร แตงโมแลกเสื้อกับรานาทุงอกาทั้งสองกอดกันและพูดคุยกันเบาๆก่อนจะเดินออกจากสนามพร้อมรอยยิ้ม ภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดีย พร้อมแคปชั่นว่าเกมจบมิตรภาพไม่จบ ในอีกหลายวันถัดมาเกมนี้ยังถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในวงการฟุตบอลเอเชีย เพราะมันไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องธรรมดา แต่เป็นเกมที่มีอารมณ์ความศรัทธาและการพิสูจน์ตัวตนของนักเตะหลายคน แฟนบอลไทยจำนวนมากเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งว่าทีมชาติไทยกำลังเดินมาถูกทาง โดยมีแตงโมเป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ส่วนศรีลังกาแม้จะแพ้แต่พวกเขาก็ได้รับคำชื่นชมในเรื่องหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อมองย้อนกลับไปความเดือดจากการโอนตัว กลายเป็นบทเรียนสำคัญของศรีลังกา มันทำให้พวกเขาเห็นว่าทีมฟุตบอลไม่อาจสร้างด้วยเงินหรือชื่อเสียง แต่ต้องสร้างด้วยความเข้าใจความร่วมมือและความเคารพกันในทีมขณะที่ทีมชาติไทยเองก็ได้เรียนรู้ว่าการกลับมาของผู้เล่นที่มีใจเต็มร้อยอย่างแตงโม สามารถเปลี่ยนบรรยากาศทั้งทีมได้อย่างมหาศาล ค่ำคืนนั้นแสงไฟในสนามศุภชลาศัยค่อยๆดับลงแฟนบอลทยอยกลับบ้านแต่ในหัวใจของทุกคนยังคงอบอวลด้วยความรู้สึกที่ยากจะลืม เกมที่เริ่มต้นด้วยความดุเดือดจากศรีลังกา แต่จบลงด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจของทั้งสองชาติ มันคืออีกหนึ่งเรื่องราวที่ยืนยันว่า ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬาแต่มันคือภาษาสากลของหัวใจที่เชื่อมผู้คนจากสองประเทศให้เข้าใจกันมากขึ้น